สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวบรรลุอีกแล้วครับ กับบรรยากาศตอนแลงครับ ของวันศุกร์ที่ห้าครับ เวลาอยู่นี่ก็ห้าโมงสี่สิบครับ บ่าวบรรลุพาเบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อากาศดีครับ ปลายฝนต้นหนาวครับ ข้าวกำลังสิถอกพี่น้องเอ้ยอีกอาทิตย์หนึ่งก็สิถอกอยู่ดอก กลมอุหลุดอีหลีแล้ว เบิ่งพี่น้อง สวดจุบุ่มจิบิมขึ้นอยู่ ข้าวก็เลย ข้าวใส่ฝุ่นครับนี่ครับ ใส่ปุ๋ย ใส่ขี้งัว รองพื้น สวดจุบุ่มจิบิมขึ้นล่มสิล่มหมดล่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะพี่น้องสิ ถอก บ่าวบรรลุก็สิถ่ายเบิ่ง ทุกเช้าทุกแลงครับ กับบรรยากาศตอนเช้าตอนแลง ช่วงนี้ตะเว็นกำลังตกดินพี่น้อง อากาศดี เบิ่งบรรยากาศตอนแลงพี่น้อง <coughs> งามคักข้าว ย้านแต่ล่มล่ะพี่น้องนี่ บรรยากาศนำทุ่งนาครับ ช่วงตอนแลง ตะเว็นกำลังตกดิน บ่าวบรรลุก็สิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศจั่งซี้ ทุกมื้อครับ ตอนเช้าตอนแลง ว่าอากาศเป็นจั่งใด ช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่ครับ มาบรรยากาศครับตะเว็นกำลังตกดิน อากาศดี เย็น เริ่มเย็นแล้วครับ ช่วงนี้ ฝากด้วยครับฝากติดตามบ่าวบรรลุตากแดดนะครับ ก็สิถ่ายบรรยากาศตอนเช้าตอนแลงให้เบิ่งครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ คนติดตามกันท่านหลายแล้วครับ สามร้อยห้าสิบคน ถ่ายให้พ่อ พี่น้องเมือง ผู้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพให้เบิ่งครับ ว่าบ้านเฮาเป็นจั่งใด บรรยากาศตอนแลงช่วงตะเว็น ลับแล้วครับ ฝากติดตามด้วยครับบ่าวบรรลุตากแดดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ กับบรรยากาศตอนแลงครับ อากาศดีครับ